ข่าวดีต้อนรับต้นเดือน เปิด7ดาราคนดังที่มีข่าวดีต้อนรับต้นเดือนพฤศจิกายน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เปิดโมเมนต์ความประทับใจกันทั่วหน้า จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า เน็ตเอวา สถานะหัวใจไม่ว่างกันแล้วสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเน็ตไมเมดเนตที่ได้ประกาศลั่นขอนักแสดงสาวอย่างเอวาปวรวานเป็นแฟนบนเวทีสังเวียนไอดอลไฟซีซั่นที่ 3 ซึ่งหนุ่มเน็ตนั้นก็ได้ชนะการแข่งขันครั้งนี้และได้แชมป์กลับไปพร้อมทั้งยังได้ถือโอกาสพูดถึงสาวเอวาว่าตอนนี้สะสมแต้มมา 650,000 แต้มแล้ว และน้องบอกว่าถ้าวันหนึ่งถึง1ล้านแต้มจะยอมเป็นแฟนกับพี่เลยอยากถามว่าพี่ชนะวันนี้หนูจะเพิ่มแต้ม 350,000 ให้พี่ได้หรือไม่ซึ่งทางด้านสาวเอวาก็ได้ตอบว่าให้ก็ได้งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์การขอเป็นแฟนที่ดีต่อใจมากเลยจริงๆแจ็คแฟนฉันหลังจากใช้สถานะโสดมาสักพักใหญ่ๆล่าสุดนักแสดงตลกอย่างแจ็คแฟนฉันก็ได้กลับเข้าสู่โหมด in love หัวใจสีชมพูอีกครั้งโดยเจ้าตัวได้เปิดภาพคู่กับแฟนสาวพร้อมแคปชั่นว่ารักแฟนนะครับแฮชแท็กของขวัญปีใหม่ของผมพร้อมกับแท็ก IG ฝ่ายหญิงงานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยล่ะจ้า แดนแพตตี้หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า10 ปีแล้วของนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างแดนวรเวชและนักแสดงสาวอย่างแพตตี้อังสุมาลินล่าสุดหนุ่มแดนก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นโมเมนต์ที่รอคอยกันมานานหลังจากขอแต่งงานไปนานก็ได้รู้ฤกษ์งามยามดีคือได้วันที่2พฤศจิกายนโดยทั้งสองได้จูงมือกันเข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับจดทะเบียนสมรสในวันเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับต่างรอคอยกันมาเนิ่นนานเลยจริงๆกลายเป็นเจ้าสาวป้ายแดงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวอย่างแอรินที่หลังจากได้คบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มอย่างเบนเบญจรงคกุลมานานกว่า4 ปีแล้วจนถึงวันที่รักสุกงอมฝ่ายชายก็ได้เซอร์ไพรส์สุดพิเศษโรแมนติกคุกเข่าขอสาวแอรินแต่งงานทำเอาว่าที่เจ้าสาวถึงกับน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวโดยงานนี้ก็มีเหล่าแก๊งเพื่อนสนิทมาร่วมทำเซอร์ไพรส์ให้ด้วยทำเอาสาวแอรินนั้นถึงกับน้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้มมากเลยล่ะจ้า ใบเฟิร์นอัญชสาลั่นระฆังวิวาห์กันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับดาราสาวอย่างใบเฟิร์นอัญชสาที่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มบอมดานุภพผู้บริหารค่ายเพลงบริษัทมิวสิกมูฟจำกัดหลังจากที่ทั้งสองคบหาดูใจกันได้ประมาณ6 เดือนฝ่ายชายก็ได้ตัดสินใจคุกเข่าขอแต่งงานที่ริมทะเลโดยล่าสุดวันที่7พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นทั้งสองก็ได้เข้าพิธีสวมแหวนหมั้นและพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกและแสนจะอบอุ่นมากเลยทีเดียว เบนเลวิยานันท์เปิดตัวแฟนแล้วจ้าสำหรับนางเอกสาวเบนที่เจ้าตัวได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานะของหัวใจว่าหัวใจไม่ว่างแล้วงานนี้ก็ทำเอาหลายคนตามสืบกันหนักมากว่าหนุ่มผู้ครอบครองหัวใจสาวเบนไปได้นั้นคือใครกันแน่แต่ก็ตามสืบกันได้ไม่นานเพราะงานนี้ฝ่ายชายได้เฉลยเองกันไปเลยโดยหนุ่มคนนั้นก็คือออฟชัยนนท์ที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเป็นถึงนักร้องนักแสดงและผู้ประกาศข่าวช่องวัน31ที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดสาวเบนเป็นการเปิดตัวที่ทำเอาแฟนคลับต่างพากันกรี๊ดยกใหญ่กันเลยทีเดียว พาวการัญชิดาเตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปอีกคนสำหรับนักแสดงสาววิก3อย่างพาวการัญชิดาหลังจากที่ได้แฟนหนุ่มเสี่ยโบ๊ทคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นล่าสุดสาวพาวก็ได้จัดปาร์ตี้สละโสดพร้อมกับเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนนอกวงการงานนี้ทั้งสองมาในชุดนอนสีขาวทางนี้สาวพาวยังได้ออกมาโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่าแก๊งเราขายออกพร้อมกัน2คนไปเลยแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามซึ่งงานวิวาห์ของพาวและเสี่ยโบ๊ทนั้นจะถูกจัดขึ้นวันที่19มกราคมปีหน้ารอชมงานวิวาห์สวยๆกันได้เลยจ้า